จากการประชุมสรุปงานการช่วยเหลือการปะทะเขตชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ในที่ประชุมได้เสนอกันว่าการจัดข้าวห่อส่งต่อแนวหน้าทางบ้านราชได้ลากยาวมาตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมมาถึงวันนี้เกือบร่วม 2 สัปดาห์ เริ่มงานกันตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงบ่าย 3 ของอีกวัน แม้ทำงานอย่างเป็นระบบในสังคมบวรแต่ก็เหนื่อยกันพอสมควร โชคดีที่มีชาวกองทัพธรรม มีระบบสาธารณโภคี มีพี่มีน้องต่างบวรที่อยากเสียสละร่วมกัน จึงมีการจัดสรรสับเปลี่ยนหมุนเวียนให้มาร่วมด้วยช่วยกันดังนี้ค่ะ คิวที่ 1 ลานนาอโศก ปฐมอโศก แพทย์วิถีธรรม เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 สิงหาคมทีมที่ 2 แพทย์วิถีธรรมและผู้ปกครองนักเรียน มารับช่วงต่อในวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ทีมที่ 3 จากทะเลธรรม สันติอโศก และแพทย์วิถีธรรม ภายในวันที่ 13 ถึง 18 สิงหาคม พี่น้องชาวลานนาอโศก นอกจากเอาตัวเองมาลุยงานเต็มที่แล้ว ยังส่งแคปเจมาร่วมถึง 300 กิโลกรัม ทั้งนำมาให้ ทอดให้ แพ็คให้ครบพร้อมเลยค่ะ ส่วนพี่น้องชาวดอยรายปลายฟ้าจากจังหวัดเชียงราย ร่วมจัดหาแคปเจมาสมทบถึง 175 กิโลกรัม งานนี้เป็นงานรวมใจของพี่น้องชาวไทยกันอย่างจริงจังค่ะ
คะกองทัพเสริมจากทางลานนาอโศกมากันเยอะหรือเปล่าคะ
ค่ะทยอยมานะคะ แต่ว่ามาด้วย6ล้อนี่ประมาณ 12 คนค่ะ แล้วก็ทยอยมาอีกประมาณ 5 คนก็เป็น 17 คนค่ะ
ค่ะทัพเสริมนี้ช่วยทำอะไรบ้างคะภารกิจที่ได้รับมอบหมาย
ก็มีตั้งแต่นึ่งข้าวนะคะ ตอน 5 ทุ่มค่ะ แล้วก็แพ็คต่อยาวนะคะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเป็นตี 4ค่ะตี 4ที่ล้อหมุนจากบ้านลาดมาศรีษะอโศกเพื่อมาเป็นทีมแพ็คค่ะ หลังจากนั้นก็แพ็คจนถึงประมาณสัก เมื่อวานแพ็คจนถึงประมาณสักบ่ายสองครึ่งบ่ายสองครึ่งแล้วก็เดินทางกลับเข้าบ้านลาด แล้วก็ไปทอดแคปต่อค่ะ
อยากบอกอะไรกับประวันต่างๆที่ standby มาเป็นคิวต่อไปคะ
ค่ะพี่น้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่ามองไปทางซ้ายก็งานค่ะ พี่น้องก็กำลังยุ่งหัวหมุนมองไปทางขวาก็งานค่ะ คือมุมไหนก็สามารถที่จะมาคือต้องการแรงงานทั้งนั้นนะคะแรงแต่จริง ๆ แล้วมีใจเนี่ยสำคัญที่สุดก็เห็นถึงความ
ค่ะ
มีใจของพี่น้องนะคะ แต่ก็เห็นความเหนื่อยล้านะคะ เห็นความเหนื่อยล้าของพี่น้องที่อยู่ประจำไม่ว่าจะเป็นบ้านราชนะคะ หรือว่าเป็นทีมน้องๆศีรษะ ยืนพื้นแบบอิดโรยนะคะ แต่ใจสู้อะ ทุกวันนี้ก็ยังต้องลุย เพราะว่าต้องสอนงานกับทีมใหม่ ๆ ที่มา เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมาได้จัดสรรมานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ มาช่วยเป็นทัพเสริมทางนี้ต้องการจริง ๆ ค่ะ
ความรักชาติเนี่ยมันจะมีพลังที่มันยิ่งใหญ่เนาะคือยังไงเหนื่อยยังไงก็มาเหนื่อยยังไงก็ตื่นตื่นเท่าไหร่ก็เอาชั่วโมงนึงก็เอาเท่าไหร่ก็เอาว่างั้นเถอะตามกำลังว่าที่นี่นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะได้ฝึกฝนมาในเรื่องของอะไรการให้เนาะเพราะว่านั้นเป็นอะไรนะศูนย์ที่มีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อย เนาะแล้วก็เราก็ฝึกมาด้านนี้โดยเฉพาะในการให้มันทำให้เราได้มาเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเนี่ย ต้องให้มันเกิดไปเรื่อยๆอะไรไม่ใช่ให้เหตุการณ์นี้มันเกิดนะแต่คนแบบนี้ให้เกิดไปเป็นดอกไม้ของประเทศที่มีเป็นผู้ให้นะถ้าชีวิตหนึ่งเนี่ยถ้ามีเหตุการณ์ที่มีการที่เราจะต้องได้สร้างบารมีสร้างกุศลหรืออะไรเนี่ยแล้วถ้าเป็นเหตุการณ์สำคัญเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยอย่าอะไรเขาเรียกอะไรอย่าเสียเวลาแม้นิดแม้น้อยนะคะรีบเลยค่ะรีบที่จะสร้างกุศลอย่างเร็วแบ่งปันหรือทำอะไรได้รีบทำเลยค่ะในเวลาที่เหลือน้อยนิดหรืออาจจะมากมายสำหรับเด็กวัยรุ่นแต่ถ้า ทำได้รีบทำเลยค่ะ
พลังอัตโนมัติจากจิตวิญญาณที่สืบสานทุกคำสอนของหลวงปู่สมณะโพธิรักษ์ได้สถิตฝังลึกอยู่ในทุกชีวิต ทั้งนักบวช พี่น้องญาติธรรม ลูกหลานชาวกองทัพธรรม ซึ่งพร้อมเป็นหน่วยพลาธิการ สนับสนุนรับใช้แนวหน้า โดยไม่มีเงื่อนไข เพื่อความมั่นคงในความเป็นอธิปไตยต่อแผ่นดินไทย ตราบนานเท่านาน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทย